The Truth เจาะลึกจริง
หรือธาตุแท้จักรวรรดินิยมอเมริกาคุกคามโลก เปิดภาพนาทีคนรุ่นใหม่เชียร์ปูตินสนั่นตะโกนลั่นภูมิใจเป็นคนรัสเซียจากกรณีปฏิบัติการยุติก่อการรัฐประหารในรัสเซียจบสิ้นลงโดยไม่มีการเกิดความสูญเสีย ซึ่งหลายฝ่ายต่างก็มองตรงกันว่าผู้นำอย่างปูตินสามารถกุมอำนาจไว้ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกองทัพ ทั้งนี้ยังมีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องถึงกรณีการพยายามก่อการรัฐประหารที่สิ้นสุดลง โดยดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้ออกมาเปิดเผยเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2566 ผ่านการโพสต์ข้อความลงบล็อกดิตว่าเมดเวเดฟประชาชนรัสเซียต้องสามัคคีและเชื่อมั่นในวลาดิเมียร์ปูติน วิกฤตที่ผ่านมาไม่ใช่รัฐประหารครับ คนที่ใช้คำว่ารัฐประหารคือคนที่ถูกสื่อกระแสตะวันตกครอบงำมาก สื่อตะวันตกโหมกระแสให้ใช้คำว่ารัฐประหาร จากนั้นก็ถือโอกาสด่าว่าวลาดิเมียร์ปูตินและรัฐบาลของเขาไร้ประสิทธิภาพ รัสเซียอ่อนแอประชาชนขาดความเชื่อถือในรัฐบาลแล้ว ทหารวากเนอร์จึงไม่เชื่อถือรัฐบาลเพื่อบั่นทอนเสถียรภาพรัฐบาลและปลุกระดมมวลชนให้เกลียดรัฐบาลวลาดิเมียร์ปูติน ไม่เพียงเท่านั้นยังมีการเปลี่ยนศัพท์จากที่เคยด่ากลุ่มวากเนอร์เป็นผู้ก่อการร้ายมาเป็น Freedom Fighter สื่อมากันเตรียมโหมเชียร์วากเนอร์สุดๆ หน่วยสืบราชการลับโดยเฉพาะ CIA MI6 และ Mossad เข้าพื้นที่เพื่อปลุกระดมมวลชนมากขึ้น แต่วลาดิเมียร์ปูตินสามารถหยุดวิกฤตได้อย่างรวดเร็วได้อย่างเหนือความคาดหมาย แผนตะวันตกแป๊กเหมือนรถต้องเจอถนนเลี้ยวหักศอกแบบตั้งตัวไม่ทัน กลุ่มคนที่หลงใช้คำว่ารัฐประหารตามกระแสคือกลุ่มคนหรือว่ากลุ่มสื่อที่ยังตามวิธีการทำงานของ CIA ไม่ทัน หาไม่ก็เป็นพวกโปรอเมริกาที่พร้อมจะหาช่องทางถล่มรัสเซียตลอดเวลา เมดเวเดฟออกมาสรุปว่าต้องสามัคคีและเชื่อมั่นในวลาดิเมียร์ปูตินและเชื่อมั่นในรัฐบาลและทุกอย่างจะผ่านไปขุนเขาไม่สะเทือนเพราะแรงลมชั้นใดศัตรูภายในและภายนอกก็ทำอะไรรัฐบาลและประชาชนในชาติที่สามัคคีกันไม่ได้หนุ่มสาวชาวรัสเซียภูมิใจที่เป็นรัสเซีย หลังจากที่วลาดิเมียร์ปูตินปราศัยจบในวันเสาร์หนุ่มสาวชาวรัสเซียออกมาตะโกนโลดเต้นด้วยความดีใจและร้องตะโกนว่าพวกเราเป็นชาวรัสเซีย ประชาชนชื่นชมการปฏิบัติงานของวลาดิเมียร์ปูตินมากกว่า 80% ขึ้นไปเพราะรู้ดีว่ารัสเซียกำลังต่อสู้อยู่กับกลุ่มก่อการร้ายนีโอซึ่งเป็นทายาทโดยตรงของลัทธิฮิตเลอร์ที่อเมริกาและกลุ่มชาตินาโต้ปลุกขึ้นมาก่อกวนรัสเซียอีกรอบหนึ่งในยูเครน รัสเซียคือประเทศที่ต่อสู้กับเผด็จการและการก่อการร้ายอย่างแท้จริงประชาชนรัสเซียที่รู้ความจริงจึงภูมิใจในความเป็นรัสเซีย ส่วนอเมริกาและนาโต้คือภัยคุกคามของชาวโลกโดยแท้ ผู้นำประเทศเหล่านี้พยายามที่จะสร้างภาพว่าพวกตนเป็นประชาธิปไตย แต่แท้จริงแล้วศรัทธาในลัทธิของฮิตเลอร์ไม่เพียงแต่สร้างกลุ่มนีโอขึ้นมาก่อกวนรัสเซียในปัจจุบันยังสร้างกลุ่มก่อการร้ายในหลายๆประเทศทั่วโลกจากกวรรดินิยมอเมริกาและบริวารชั่วร้ายอย่างนี้วิญญูชนจึงลุกมาแฉให้เพื่อนร่วมโลกได้รู้ทันกัน ทหารรับจ้างอังกฤษแพร่ภาพโดนถล่มคาโต๊ะกินข้าวติดใต้ซากโรงแรมเพียบขณะที่สหรัฐผวาวักเนอร์สั่งยูเครนอย่าไปยั่วยุรัสเซียจากกรณีที่เมื่อวานนี้ 28 มิถุนายน 2566 เว็บไซต์ท็อปวอร์ได้มีการรายงานว่าทหารรับจ้างชาวอังกฤษได้มีการเผยแพร่ภาพผลที่ตามมาจากการโจมตีของกองทัพรัสเซียณจุดประจำการของกองทัพยูเครนในเมืองครามาทอสกองกำลังติดอาวุธของสหพันธรัฐรัสเซียได้ทำการโจมตีด้วยขีปนาวุธอันทรงพลังต่อสถานที่ทางทหารในเมืองครามาทอสซึ่งตั้งอยู่ในส่วนของสาธารณรัฐประชาชนโดเนสที่ถูกยึดครองโดยระบอบการปกครองของเคียฟตามรายงานของกระทรวงกลาโหมของสหพันธรัฐรัสเซียได้ดำเนินการในกองบัญชาการของกองพลทหารราบที่แยกยานยนต์ที่ 56 ของกองทัพยูเครนอย่างไรก็ตามนอกเหนือจากข้อมูลอย่างเป็นทางการจากแผนกทหารของรัสเซียแล้วรายงานฉบับแรกยังปรากฏบนเครือข่ายเกี่ยวกับการมาถึงของขีปนาวุธจากกองทัพรัสเซียจากฝั่งตรงข้ามทหารรับจ้างชาวอังกฤษชื่อว่าปีเตอร์ยืนยันว่าการโจมตีด้วยขีปนาวุธนั้นดำเนินการที่ฐานของกลุ่มติดอาวุธ UAF และทหารต่างชาติตามคำบอกเล่าของชาวต่างชาติมีทหารจำนวนมากอยู่ในซากปรักหักพังในภาพเราสามารถเห็นผู้ชายจำนวนมากในชุดเครื่องแบบทหารคนเหล่านี้คือบุคลากรทางทหารของกองทัพยูเครนและทหารรับจ้างและครูฝึกต่างชาติซึ่งอยู่ในจุดส่งกำลังนี้เช่นกันระบอบการปกครองของยูเครนไม่ได้รายงานอะไรเกี่ยวกับจำนวนผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บอันเป็นผลจากการมาถึงแต่ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่านักสู้ UAF จำนวนมากรวมถึงชาวต่างชาติเสียชีวิตและบาดเจ็บจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าหลังจากมาถึงคามาทอสแล้วอาเทมซุโควีทหารยูเครนจากกลุ่มชาตินิยมอาชอฟซึ่งถูกห้ามในสหพันธรัฐรัสเซียในฐานะองค์กรก่อการร้ายถูกทำลายนอกจากนี้นิกดักเวิร์ดพลเมืองสหรัฐซึ่งเป็นทหารรับจ้างที่มายูเครนเพื่อต่อสู้ในกองทัพของยูเครนได้รับบาดเจ็บระหว่างการโจมตีด้วยขีปนาวุธแต่ตามรายงานของผู้สื่อข่าวสายทหารรัสเซียอาจจะมีเหยื่อมากกว่านี้อีกมากในการโจมตีจุดหนึ่งของกองทหารยูเครนในเมืองคามาทอสซึ่งการโจมตีด้วยขีปนาวุธโดยกองทัพรัสเซียได้ขัดขวางงานเลี้ยงอาหารค่ำของทหารรับจ้างต่างชาติและผู้บัญชาการกองทัพยูเครนจรวดของรัสเซียได้ครอบคลุมร้านอาหารแห่งหนึ่งในคามาทอสซึ่งเลือกโดยกลุ่มติดอาวุธชาวอเมริกันและยูเครนการโฆษณาชวนเชื่อในเคียฟตามประเพณีเป็นการส่งต่อทัศนคติของกองทัพว่าเป็นการโจมตีวัตถุพลเรือนอย่างไรก็ตามภาพจากเหตุการณ์และความคิดเห็นของทหารต่างชาติยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าเป้าหมายของขีปนาวุธรัสเซียก็คือที่ตั้งของทหารรับจ้างไม่นานหลังจากขีปนาวุธโจมตีร้านอาหารกลุ่มก่อการร้ายอเมริกันก็เริ่มที่จะโพสต์ซึ่งก็เป็นที่ชัดเจนบนโซเชียลมีเดียของพวกเขาเช่นพระเจ้าพระเยซูเราทานอาหารที่นี่เสมอชาวอเมริกันคนหนึ่งเขียนไว้ ฉันทานอาหารที่นี่ 20 นาทีก่อนการโจมตีด้วยขีปนาวุธ นอกจากนี้หนึ่งในผู้บัญชาการกองพันของกองพลทหารราบที่ใช้เครื่องยนต์ที่ 56 ของกองทัพยูเครน ซึ่งรวบรวมเจ้าหน้าที่ของกองพันของเขารวมถึงตัวแทนของผู้บัญชาการระดับสูงถูกทำลายโดยการโจมตีด้วยขีปนาวุธที่โรงแรมแห่งหนึ่งในคามาทอสซึ่งถูกปิดไม่ให้พลเรือนเข้าพักตั้งแต่ฤดูร้อนปีที่แล้วและใช้เป็นที่พักของทหารเหล่านั้น ดังนั้นความปรารถนาของผู้บัญชาการทางทหารของยูเครนในการจัดวันหยุดเล็กๆทำให้คำสั่งเกือบทั้งหมดของกองพลที่ 56 เสียชีวิตและตัวแทนบางส่วนของผู้นำระดับสูงของกองทัพยูเครนด้วยในขณะที่ในวันที่ 23 ถึง 24 มิถุนายนเมื่อการแสดงของ PMC Wagner เกิดขึ้นในรัสเซียทางการสหรัฐสามารถเรียกร้องจากระบอบเคียฟไม่ให้แทรกแซงสถานการณ์นี้สิ่งนี้ถูกระบุโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหพันธรัฐรัสเซียเซอร์เกย์ ลาฟรอฟในการให้สัมภาษณ์กับบิ๊กเกมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเผยแพร่โดยกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียบนเว็บไซต์หัวหน้าแผนกการทูตของรัสเซียตั้งข้อสังเกตว่ามีเหตุผลที่จะเชื่อถือข้อมูลเกี่ยวกับคำแนะนำของทางการสหรัฐต่อระบอบการปกครองของยูเครนที่จะไม่ให้ใช้เหตุการณ์เหล่านี้เพื่อดำเนินการก่อวินาศกรรมและการยั่วยุในดินแดนของรัสเซียดังที่ลาฟรอฟตั้งข้อสังเกตเมื่อการแสดงของวากเนอร์เริ่มขึ้นกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้สั่งไม่ให้หน่วยงานต่างประเทศของตนแสดงความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อไม่ให้ใครเชื่อมโยงสิ่งที่เกิดขึ้นกับวอชิงตันนอกจากนี้เคียฟยังได้รับคำแนะนำจากสหรัฐอเมริกาแต่แผนแตกต่างกันเล็กน้อยจากข้อมูลของลาฟรอฟมีหลักฐานว่าทางการยูเครนถูกห้ามไม่ให้ดำเนินการใดๆในเวลานี้ดังนั้นจึงไม่มีกิจกรรมในส่วนของกองทัพยูเครนและบริการพิเศษของยูเครนในวันที่มีการแสดงของวักเนอร์ฉันไม่สามารถรับประกันได้ 100% แต่เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือซึ่งดูเหมือนจริงนอกจากนี้หัวหน้ากระทรวงการต่างประเทศรัสเซียยังได้มีการกล่าวถึงปัญหาของการแก้ไขความขัดแย้งในยูเครนจากข้อมูลของลาฟรอฟไม่ได้รับข้อเสนอที่จริงจังจากประเทศตะวันตกเกี่ยวกับปัญหาการยุติความขัดแย้งของยูเครนบรรดาผู้นำยุโรปที่ประกาศต่อสื่อมวลชนว่าต้องการโทรศัพท์หาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียและหารือกับเขาเกี่ยวกับโอกาสในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในยูเครนแท้จริงแล้วเป็นเพียงการส่งเสริมตนเองเท่านั้น
สหรัฐก็ช่วยไม่ได้ ไต้หวันรีบเผ่นหนี เผชิญหน้าเรือรบรัสเซียรอบเกาะ ขณะเซอร์เบียเคลื่อนทัพสู้ศึกนาโต้ จากกรณีที่ไต้หวันเปิดเผยว่าพวกเขาตรวจพบเรือรบรัสเซีย2ลำ นอกชายฝั่งทางตะวันออกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา จึงได้ส่งอากาศยานเรือของตนเองเข้าสังเกตการความเคลื่อนไหวของเรือรบเหล่านั้น ซึ่งถือเป็นเรื่องผิดปกติอย่างมากที่เรือรบของมอสโกมาปรากฏตัวอยู่แถวนี้ท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างจีนพันธมิตรของรัสเซียกับไทเปที่สหรัฐให้การหนุนหลัง ต่อมาวันนี้ 19 มิถุนายน 66 ทาง Blockdit World Update ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวโดยบอกว่าท่ามกลางการจัดระเบียบโลกใหม่หลายขั้วของมหาอำนาจจีนรัสเซียย่อมมีการดิ้นรนขัดขืนปะทะจากฝ่ายระเบียบโลกเก่าขั้วเดียวสหรัฐยุโรปที่ปกครองโลกมาตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 จีนที่กำลังจะผงาดด้านเศรษฐกิจจึงมีความขัดแย้งกับสหรัฐเพิ่มมากขึ้นตลอดเวลากองทัพจีนเคยสร้างแบบจำลองการโจมตีอาวุธนิวเคลียร์ 30 ลูกพร้อมกันจากเกาหลีเหนือไปที่สหรัฐพบว่าใช้เวลาทำลายราว 30 นาทีและจะไม่สามารถป้องกันได้สื่อ South China Morning Post รายงานว่ากองทัพเรือจีนได้รับคำสั่งให้สร้างแบบจำลองสถานการณ์สงครามภาพรวมทั้งหมดที่จีนถูกโจมตีโดยฝ่ายสัมพันธมิตรโดยมีเรือพิฆาตอาเลเบิร์กของกองทัพเรือสหรัฐอยู่ในฝ่ายข้าศึกเป็นการจำลองสถานการณ์สงครามที่ใช้คอมพิวเตอร์และการทดสอบภาคสนามจากความขัดแย้งในระดับภูมิภาคเอเชียและก็บานปลายไปสู่สงครามโลกทั้งในวันโลกาวินาศเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาและทดสอบอาวุธใหม่เรือรบใหม่ประเมินประสิทธิภาพอาวุธยุทโธปกรณ์ในการเตรียมรับมหาสงครามที่จะเกิดขึ้นเพราะถึงเวลานั้นมาถึงชาติไหนที่ลดประสิทธิภาพของกองทัพก็จะพาชาติล่มสลายพลตรีหลินโฆษกทางทหารมณฑลไต้หวันดินแดนจีนที่สหประชาชาติรับรองแถลงว่ากองทัพของเกาะจะใช้อาวุธเทพที่ซื้อมาจากสหรัฐยิงทำลายเครื่องบินรบและเรือรบของจีนหากเข้ามาใกล้เกาะกว่า 22.2 กิโลเมตร ขาดคำแถลงพบเรือติดอาวุธทันสมัยรัสเซียจำนวน 2 ลำโผล่ในทะเลนอกชายฝั่งตะวันออกของไต้หวัน สร้างความตกใจตะลึงโอลหม่าน รีบส่งเครื่องบินรบและเรือเร็วไปติดตามเฝ้าดูเรือรัสเซีย ขณะที่เรือฟริเกตไต้หวันรีบหนีออกจากเขตป้องกันทางทะเลเพ่นไปตั้งหลักทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะเพราะกลัวว่าจะถูกรัสเซียโจมตี ขณะนี้พบลูกปืนใหญ่อัตราจรขนาด 155 มม.ที่ส่งไปแนวหน้าสงครามยูเครน มีลักษณะพิเศษก็คือมีอักษรจีน ขณะนี้เซอร์เบียชาติไข่แดงกลางทวีปยุโรปกำลังมีภัยคุกคามร้ายแรงจากนาโต้ที่ตั้งฐานทัพสนับสนุนกบฏโคโซโวให้แยกเอกราชจากเซอร์เบีย ประธานาธิบดีวูซิกผู้นำเซอร์เบียจึงสั่งซื้อระบบต่อต้านอากาศยานจากจีนหลายระบบติดตั้งไปแล้วเมื่อปี 2565 เขายังซื้อโดรนโจมตีสมัยใหม่ชนิดลาดตระเวนติดอาวุธโจมตี BPL CH-95 จากจีนจะขนส่งถึงเซอร์เบียเร็วๆนี้และโดรนแว้นกามิกาเซ่อีกหลายร้อยลำจากอิหร่านส่งของภายในสิ้นปี 2566 นี้ ภายใน 5 เดือนเซอร์เบียจะมีกองทัพฝูงโดรนกามิกาเซ่ราว 1,000 ลำ เพื่อยับยั้งและโจมตีถล่มผู้รุกรานที่จะแบ่งแยกดินแดนโคโซโวเซอร์เบีย สื่อ KTV ของโคโซโวรายงานว่านายดานิโลวูซิกและโมโตฮิจาวูซิกลูกชายของผู้นำเซอร์เบียเดินทางไปโคโซโวหลายครั้งเพื่อทักทายชาวเซิร์ฟที่เข้าร่วมในการเฉลิมฉลองเทศกาลบุญวีดอฟแดน พวกเขาเดินทางไปร่วมพิธีสวดที่อารามคาซานิกาในโคโซโว ใส่เสื้อยืดที่มีข้อความว่าการยอมจำนนไม่ใช่ทางเลือก ต่อมาเขาก็ถูกตำรวจก่อกวนตรวจค้น 3 ครั้ง แล้วควบคุมตัวในหมู่บ้านทรูธที่ทางแยกทางหลวงและถูกทรมาน ล่าสุดประธานาธิบดีเซอร์เบียสั่งเคลื่อนขบวนกองทัพจำนวนมากมุ่งหน้าสู่โคโซโว โดยใช้ยานเกราะ BRDM-2 ที่ได้รับจากรัสเซีย หากเจรจาปล่อยตัวลูกชายเขาไม่สำเร็จคงจะไม่อาจหลีกเลี่ยงสงครามกับนาโต้ที่มีฐานทัพในโคโซโว วิเคราะห์ว่ากลุ่มการเมืองชาติใดที่ขาดวิสัยทัศน์ลดแสนยานุภาพกองทัพและกำลังทหารจะนำพาชาติและประชาชนสู่หายนะ เพราะขัดกับสถานการณ์สงครามทั่วโลกที่ปะทุทั่วไปหมดทุกทวีป จีนมองเห็นภาพสงครามระดับภูมิภาคเอเชีย แล้วบานปลายไปสู่สงครามทั้งโลกในวันโลกาวินาศจึงเตรียมการเพิ่มกำลังทหารและขีดความสามารถอาวุธแต่เนิ่นๆเพราะจะช้าหรือเร็ว สหรัฐก็ต้องมาปั่นสงครามในอาเซียน ส่วนชาตินาโต้ในยุโรปนั้นกำลังอับจนคลังอาวุธแทบหายโล่งจึงพานปั่นให้ตำรวจกบฏโคโซโวก่อวอร์ดแข็งข้อเซอร์เบียที่เป็นพันธมิตรจีนรัสเซียอิหร่านโดยจับทรมานลูกชายผู้นำเซอร์เบียเพื่อบีบให้ยอมจำนนส่งอาวุธที่มีและกำลังทหารไปสู้รบทำสงครามกับรัสเซียในสมรภูมิยูเครน แต่คาดว่าจะมีผลร้ายย้อนสอนกลับตาลปัตรอย่างคาดไม่ถึงเป็นแม่เหล็กดึงดูดอาวุธโดรนพีชีพอิหร่าน ขีปนาวุธรัสเซียจีนและอาวุธนาโต้ที่ถูกยึดได้จากยูเครนมาโผล่พรึบใจกลางทวีปยุโรป ส่วนรัสเซียก็จะให้คำมั่นว่าจะมายืนเคียงข้างเซอร์เบียเสมอไม่ต้องกลัว พร้อมส่งขีปนาวุธพิสัยใกล้ไปช่วยปกป้องต่อสู้กับชาติยุโรป